อาหารกลางวันเราวันนี้นะคะ เป็นหอยตลับผัดใบโหระพา ซึ่งอร่อยมากนะคะ ร้านนี้เขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว นี่โมฮาลิสหลังไหน โมสปีเซอร์เมลิส บรรยากาศดีมากนะคะ ร้านนี้ ยาโมฮาลิส ดูค่ะ นั่งริมทะเล ที่มองเห็นอยู่ไกลๆโน่นเป็นชะอำนะคะ แล้วก็เป็นสะพานปลาหัวหิน แล้วก็ ฮิลตันโฮเทลค่ะ อากาศดีมาก นั่งทานอาหารริมทะเลกันนะคะ วันนี้ ทานด้วยกันนะคะ หอยตลับหอยตลับผัด โหระพา signature ของร้านนี้เขา อร่อยแล้วค่ะ มาอีกอย่างแล้วค่ะ สลัดซีฟู้ด อาหารทะเลวันนี้นะคะ นั่งริมทะเล